อันนี้เราคงเข้าใจกันเป็นดีแล้วนะว่ารูปของหมู่สัตว์ทั้งหลายเกิดเป็นอย่างไรอดีตรูปของหมู่สัตว์เกิดอย่างไรอนาคตต่อไปถ้ารูปนามของหมู่สัตว์จักเจริญเติบโตได้อย่างไรรูปที่เป็นไปในปัจจุบันนามที่เป็นไปในปัจจุบันสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยใด อันนี้คงผ่านแล้วใช่ไหมโดยการศึกษาโดยสุตะก็พอเข้าใจถึงเค้าโครงความเป็นไป ซึ่งถ้าเราจะเจริญเราก็พิจารณาตามคำสอนที่ท่านแสดงเอาไว้ นี่ลองมาดูหน้าตองหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะ พโยคาวจรอีกผู้หนึ่งย่อมพิจารณาสังขารยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์โดยเกี่ยวกับรูปสัตตกะและอรูปสัตตกะ รูปสัตตกะคือพิจารณารูปโดยอาการเจ็ด อรูปสัตตกะคือพิจารณานามโดยอาการเจ็ด ในรูปสัตตกะและอรูปสัตตกะนั้น พระโยคาวจรเมื่อพิจารณารูปยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์โดยอาการเหล่านี้คือข้อหนึ่งนะ โดยการถือเอาและการปล่อยทิ้งไป สองโดยการถึงความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปที่แก่ไปตามวัย นะเอาเมื่อมันแก่แล้วมันจะไปตั้งอยู่ได้ยังไงอ่ะ สามโดยเป็นรูปที่สำเร็จเพราะอาหารสี่โดยเป็นรูปที่สำเร็จเพราะอุตุ ห้าโดยเป็นรูปที่เกิดจากกรรมหกโดยเป็นรูปที่มีจิตเป็นสมุฏฐานเจ็ดโดยรูปธรรมดา เกี่ยวกับรูปธรรมดา ชื่อว่าย่อมพิจารณาสังขารยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์เกี่ยวกับรูปสัตตกะ นะรูปสัตตกะนะ ถ้าพูดเป็นบาลีหน่อยนะดูที่เป็นภาษาบาลีนะ ตัวสุดท้ายเขาจะลงที่โตเช่นหนึ่งอาทานะนิเขปนะโต อันนี้แปลว่าโดยการถือเอาและการปล่อยทิ้งไปเนี่ยนะข้อหนึ่งนะอาทานะนิเขปนะโต ดูบาลีประกอบด้วยจะดี สองวโยวุฒัถะขมะโตเนี่ยนะวโยวุฒัถะขมะโตข้อสองนะแปลว่า โดยการถึงความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปที่แก่ไปตามวัย ข้อสามอาหารมยโต เป็นรูปที่สำเร็จเพราะอาหารข้อสี่ก็อุตุมยโตรูปที่สำเร็จ หรือรูปที่เกิดจากอุตุ ห้ากรรมชโตรูปที่เกิดจากกรรม หกจิตตสมุฏฐานโต เป็นรูปที่มีจิตเป็นสมุฏฐาน แล้วก็ธรรมตารูปโตก็คือรูปธรรมดาหรือรูปธรรมดาทั้งหลาย ทีนี้ท่านก็ประพันธ์มาเป็นคาถาสำหรับพวกที่ท่องบาลีนี้เขาจะท่องเป็นคาถาว่าอาทานะนิเขปนะโตวโยวุฒคามิโต อาหารโตจาอุตุโตกัมมโตจาปิจิตตโต ธรรมตารูปโตสัตตะวิถาเรนะวิปัสสตีติเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เขาจะท่องเป็นภาษาบาลีมันจำง่ายดี ก็อันนั้นคือคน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 ที่เรียนบาลีมาเขาจะชอบท่องเป็นบาลี อธิบายว่าที่บอกว่า พระโยคาวจรย่อมเห็นแจ้งโดยพิสดารโดยอาการเจ็ด คือโดยการถือเอาและการปล่อยทิ้งไป โดยการถึงความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปที่แก่ไปตามวัยโดยอาหารโดยอุตุโดยกรรมและแม้โดยจิตและโดยเป็นรูปธรรมดาก็เจ็ดข้อใช่ไหม หนึ่งโดยการถือเอาและการปล่อยทิ้งไป สองโดยการถึงความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปที่แก่ไปตามวัยสามโดยอาหารสี่โดยอุตุห้าโดยกรรมหก แม้โดยจิตเจ็ดก็เป็นรูปธรรมดา ที่บอกว่าย่อมเห็นแจ้งเนี่ยนะเห็นแจ้งนี่มาจากคำว่าวิปัสสติวิปัสสติ ที่บอกว่าย่อมเห็นแจ้งเนี่ยหมายความว่า ย่อมยกส่วนนั้นๆขึ้นสู่ไตรลักษณ์เห็นแจ้งคือพิจารณา หมายความว่ายกทั้งเจ็ดกลุ่มเนี่ยขึ้นสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็พิจารณาโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น อธิบายโดยพิสดาร ที่บอกว่าอาทานะนิเขปนะโตเนี่ยนะ อาทานะที่บอกว่าการถือเอาหมายถึงอะไร ถือเอาแค่ไหน หมายถึงปฏิสนธิ คำว่าโดยการปล่อยทิ้งไปได้แก่การตาย นะการพิจารณาเนี่ยนะตอนตอนต้นที่พูดก่อนหน้านี้เราจะพูดว่าขันธ์ห้าในอดีตชาติก็ตายสิ้นไป แล้วในอดีตชาติน่ากลัวเพราะเป็นภัยในอดีตชาติไม่มีสาระอะไรเลยในอดีตชาติใช่ไหมอนาคตชาติต่อไปเป็นยังไง สังขารก็จะสิ้นไปในอนาคต เป็นทุกข์เพราะน่ากลัวนั่นแหละภพในอนาคตเป็นอนัตตาเพราะภพต่อไปไม่มี สาระอะไรเลย เพราะปัจจุบันนี้พูดแบบรวมก็เหมือนกันคืออนิจจังเพราะ สิ้นไปทุกขังเพราะน่ากลัวเป็นอนัตตาเพราะไม่มีสาระเนี่ยนะ ทีนี้อธิบายว่า โดยการถือเอาคือปฏิสนธิและจุติอันนี้มาพูดเลยว่าการพิจารณานั้นถ้าเข้าใจความเป็นไปของรูปที่เกิดขึ้นในภพชาติก็ถือเอารูปตั้งแต่ปฏิสนธิกรรมชรูปขึ้นมาจนถึงจุติจิต จนถึงจุติรูป โดยอาการดังกล่าวมานี้พระโยคาวจรย่อมกำหนดหนึ่งร้อยปีด้วยการถือเอาและการปล่อยทิ้งไปถือเอา ตอนปฏิสนธิใช่ไหมแล้วก็ไปจุติตอนอายุร้อยปี สรุปถือว่าทุกคนนี่มีอายุร้อยปีตายกันแล้วกัน ในการถือเอาและทิ้งไปเหล่านี้ยกขึ้นสู่ไตรลักษณ์ในสังขารทั้งหลายอย่างนี้คือ สังขารทั้งหลายทั้งปวงคืออะไรทั้งภูตรูปและอุปาทายรูปทั้งปวงสังขารคืออะไรคือปฐวียี่สิบอาโป สิบสองวายโยหกเตโช สี่ รวมเป็น สี่สิบสองเนี่ยนะก็ในสี่สิบสองเหล่านั้นก็จำแนกเป็นภูตรูปและ อุปาทายรูปมันเรียกว่าสังขารทั้งปวง สังขารในระหว่างการเกิดจนถึงการตายถือเอาแปลว่าเกิด ปล่อยทิ้งไปหมายถึงตายชื่อว่าไม่เที่ยง ตั้งแต่เกิดจนตายนะชีวิตร้อยปีหนึ่งเนี่ยไม่เที่ยงเลย เพราะอะไร เพราะเป็นไปด้วยอำนาจความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปเกิดขึ้นคือจากไม่มีแล้วมามีขึ้น ถ้าสมมติถ้าอย่างบางคนมีอายุสามสิบอย่างเงี้ยนะถามว่าเมื่อสามสิบสามปีที่แล้วก่อนหน้านี้เขามีไหม ไม่มีจากไม่เคยมีมาเลย แล้วมามีขึ้น นะลองคิดดูนะถ้าบอกว่าเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วเนี่ยนะพี่ต่อยมีหรือเปล่าอย่างนี้ ไม่มีนะแต่จากไม่มีนั่นแหละมามีขึ้น เราก็ถอยหลังนะชีวิตอย่างเช่นชีวิตของเราเนี่ย ก่อนหน้าคลอดถอยหลังไปอีกประมาณสิบเดือนเนี่ยนะสมมติว่าคลอดตอนพศ สิบอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเมื่อพศศูนย์เก้าเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาเลย ก่อนพศศูนย์เก้านี่ถือว่าไม่เคยมีมาเลยพศศูนย์เก้าก็น่ะเดือนต้นๆนั่นแหละใช่ไหม เพราะว่าอยู่ในครรภ์ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนถึงสิบเดือนแล้วก็คลอดออกมา มันก่อนหน้านั้นไม่มีแล้วมามีขึ้น พอมีแล้วก็ตาย เสื่อมไปนี่หมายถึงอะไรก็ตายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นจากไม่เคยมีแล้วมีขึ้นเมื่อมีขึ้นแล้วก็ ตายไปแล้วอย่างของเราทั้งหลายนะเมื่อร้อยปีที่แล้วก็ไม่มีเราขึ้นใช่ไหม หลังจากนี้ไปอีกร้อยปีพวกเราจะเหลือกันไหม ถ้าใครเขาจดประวัติศาสตร์ก็อาจจะเหลือบ้างแต่ถ้าคิดว่าไม่เหลือแล้วมีใครเอาไปอ่านของไม่รู้อ่านทำอะไร ข้อสองในชีวิตที่เป็นอยู่เนี่ยร้อยปีนี้ก็มีแต่ความแปรปรวนแปรปรวนกรรมชรูปก็แปรไปเรื่อยใช่ไหม ก็ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยตอนเป็นเด็กอยู่ในครรภ์นะรูปมันก็แปรมาตลอดใช่ไหมตอนคลอดออกมารูปก็แปรมาตลอดอายุจากต้นมาจนถึงสิบปียี่สิบปีช่วงสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยปีรูปก็ปรวนแปรไปตลอดเลย ทั้งกรรมชรูปก็แปรไปจิตตชรูปก็แปรไปอาหารชรูปก็แปรไปอุตุชรูปก็แปรไป แล้วก็ไม่เกินร้อยปีนะไม่เกินร้อยปีตายหมดเกลี้ยงแน่เนี่ยมันไม่เที่ยง ไม่เลยเลยเนี่ยนะไม่รู้จะไปสวดอะไรยืดอายุได้ยาวๆขึ้นนะนะไม่เกินร้อยปี ก็เพราะมีการเพียงเท่านั้นแหละเนี่ยนะ และก็เพราะปฏิเสธความเป็นของเที่ยง ใครจะทำให้รูปเหล่านี้เที่ยงได้ไหมให้ปฐวีเที่ยงปฐวีคือผมเที่ยงอาโปเตโชวายโย หนังเนื้อเอ็นกระดูกให้มันมั่นคงให้มันถาวรให้มันตั้งมั่น ใครทำได้ไหมก็ไม่มีใครทำได้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึง ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงสรุปด้วยเหตุผลสี่ประการนะหนึ่ง เป็นไปด้วยอำนาจความเกิดและความเสื่อมสองแปรปรวนสามมีการเพียงเท่านั้นสี่ปฏิเสธว่าเป็นของเที่ยง อันนี้คือเหตุผลที่ว่ามันไม่เที่ยงหรอก แต่เชื่อไหมถ้าเรายอมรับในความไม่เที่ยงนะในสังขารทุกชนิดเราจะไม่มีคำว่าเศร้าใจเลย แต่ที่เราเศร้าใจก็เพราะว่ามันน่าจะยั่งยืนอีกนิดนึง มันน่าจะดีกว่านี้มันน่าจะยั่งยืนนะมันอะไรก็ตามแต่สมมติว่าอย่างแก้วเนี่ย เราก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงแต่มันตกแตกบางทีเราเสียใจใช่ไหม ไอ้เสียใจคือเราคิดว่าอายุใช้งานมันน่าจะยาวกว่านี้อะไรกว่านี้แต่จริงๆมันก็ไม่เที่ยงวันยังค่ำอะนะคือเราไม่ได้เจริญความเป็นจริงเป็นปกติวิสัยอย่างคนตายเนี่ยนะก็สัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มีแต่ทำไมเราจึงต้องเสียใจกับคนที่เขาตายไป เพราะเราคิดว่าเขาน่าจะยืดไปอีกหน่อยอีกหน่อยก็ยังดี อย่างก็แม่แม่บางคนที่ลูกตายแม่ก็ร้องไห้เสียใจมากเลย เขาบอกว่าเขาไม่ควรตายในวัยอันสมควร แต่เชื่อไหมพอคนแก่ตายอีกจริงก็ร้องไห้อีกนั่นแหละ คือมาทิ้งให้เราเหงาอยู่แต่เพียงผู้เดียวเหมือนกันนะ ก็สรุปว่าจะยังไงก็ตาม ความจริงของชีวิตสัตว์ที่เกิดมาแล้วก็ตายวันยังค่ำแต่ไอ้นิจจวิปลาสก็หวังว่า ให้ยั่งยืนต่อไปก็แล้วกันให้มันตั้งมั่นหน่อยให้อายุเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะเป็นของเที่ยงแต่ว่าเขาคิดอย่างไรเนี่ยนะ ยิ่งคิดขัดต่อความเป็นจริงเท่าไหร่เขาจะเดือดร้อน เท่านั้น แต่คนที่พิจารณาตามความเป็นจริงเนี่ยจะไม่เศร้าใจเลยนะ ก็คล้ายๆกับในชาดกเรื่องหนึ่ง ก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งปกติครอบครัวทั้งครอบครัวนี้เจริญมรณานุสติทุกคน ทุกคนในครอบครัวนี้คิดถึงแต่ความตาย พ่อก็คิดถึงความตายแม่ก็คิดถึงความตายลูกชายก็คิดถึงความตายลูกสะใภ้ก็คิดถึงแต่ความตาย นี่มีวันหนึ่ง พ่อกับลูกชายนี่ก็ไปไถนาแต่เช้าไอ้ระหว่างไปไถนางูก็กัดลูกชายตาย พ่อก็อ่ะศพทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ตายแล้วก็มีคนเดินทางเข้าไปในบ้าน พ่อนี่ก็บอกว่าให้เอาอาหารมาที่เดียวก็พอไม่ต้องเอามาปกติต้องเอามาสองที่ใช่ไหม สั่งให้เอามาที่เดียว พอแม่กับลูกสะใภ้เนี่ยก็เอาอาหารมาให้หนึ่งที่มาถึงก็บอกโอ้โน่นตายแล้วนั่นนะบอกลูกชายตายแล้ว เอาก็พ่อกินข้าวเสร็จก็ไปช่วยกันยกลูกชายขึ้นสู่เชิงตะกอนเอาฟืนมากองกองแล้วก็เผา ทีนี้ลูกชายที่ตายไปนี่ไปเกิดในสวรรค์ก็ลงมา ก็มาถามว่าทำไมพวกใครตายเนี่ยเป็นศัตรูคู่เวรกันหรือยังไงทำไมไม่มีคนร้องไห้มีใครเสียใจเลย ก็บอกเขาเป็นลูกชายของฉันเป็นลูกชายที่รักด้วยนะ ไม่ได้รังเกียจด้วยคนนี้ก็เป็นพ่อคนนี้ก็เป็นแม่คนนี้ก็เป็นเมียเหมือนกัน เอาทำไมสามคนนี้ไม่เสียใจเลย ก็ถามพ่อ ก็อย่างที่ว่านะถ้าหากว่างูลอกคราบไปงูจะอะไรเสียดายไหม คนที่เปลี่ยนผ้าเก่าทิ้งไปจะเสียดายไหม เขาก็ไม่ทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเขาก็ไม่อะไร เมื่อเขาไม่อะไรเราจะไปอะไรทำไม ฝ่ายแม่ก็บอกว่าอ้าวตอนเข้ามาฉันก็ไม่ได้เชิญเข้ามา ตอนเข้าไปเขาไม่ได้มาลาสักคำเลยแล้วฉันจะไปเสียใจทำไม คือสรุปว่าครอบครัวนี้เขาเจริญมรณานุสติกันหมด ระลึกถึงความตายกันโดยมากเมื่อระลึกถึงความตายว่าสังขารทั้งหลายมันเป็นเช่นนี้แหละจะไปหวังอะไรจากสิ่งเหล่านี้ให้มันเกินเป็นจริงเล่าความทุกข์ทั้งหลายที่ที่คนโดยมากทุกข์ก็คือ คิดอะไรที่มันเกินความจริง เช่นความจริงมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็หวังว่าเที่ยงหวังว่าสุขหวังว่ายั่งยืนหวังว่าเป็นอัตตาหวังว่าตัวเนี่ยมีอำนาจในสังขารทั้งหลาย ก็เลย เศร้าโศกเสียใจ นั้นถ้าถ้าเจริญอนิจจังหรือตามเห็นโดยความสิ้นไปเป็นปกติสัตว์ทั้งหลายจะไม่เดือดร้อนสักเท่าไหร่ อันนี้พิจารณาชีวิตชั่วร้อยปีนะร้อยปีเนี่ยยังไงก็เกิดแล้วก็ตาย แล้วก็มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาแล้วก็มีอายุประมาณเท่านี้นะไม่เกินนี้สักเท่าไหร่หรอก แล้วก็ใครทำให้ยั่งยืนก็ทำไม่ได้ อันหนึ่งเพราะเหตุที่สังขารที่เกิดแล้วย่อมถึงความตั้งอยู่ ในคราวตั้งอยู่ก็ย่อมลำบากเพราะชราถึงชราแล้วก็ต้องแตกดับไปเป็นแน่แท้เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเป็นทุกข์ จากไม่มีแล้วมามีขึ้นกองทุกข์ค่อยก่อตัวกันขึ้นใช่ไหม กองทุกข์ที่เป็นจากกรรมชรูปจิตตชรูปอุตุชรูปอาหารชรูปเนี่ยมาก่อตัวกันขึ้นเมื่อก่อตัวกันขึ้นก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่ยังไงตั้งอยู่ในความเป็นทารกที่อยู่ในครรภ์ทารกที่คลอดออกมาจากครรภ์พอเจริญเติบโตมาก็เริ่ม เกชรามาเรื่อยพอถึงชราแล้วก็ตายแน่ตายแน่ นะที่โยมเขาเล่านะว่าได้ยินเสียงหวอดังก็ตายแน่ตายแน่เขาว่างั้น ตายแน่นะสรุปว่าตายหมดแน่ไม่มีเหลือ ฉะนั้นจึงชื่อว่าเป็นทุกข์ ทำไมจึงเป็นทุกข์ล่ะเพราะเบียดเบียนเนืองเนืองมาจนบัดเดี๋ยวนี้ อุ้ยมันเบียดเบียนมาตลอดเลยนะ ใครมีรูปไม่เคยเบียดเบียนบ้างรูปภายในตัวนี่มันไม่เบียดเบียนกันเลยนะมีไหม ไม่มีมีแต่ความเบียดเบียนอยู่ตลอด มันเบียดเบียนเนืองๆเลยนะเบียดเบียนตัวนี้มาจากคำว่า อาพาธมันป่วยมันไข้เดี๋ยวมันก็เบียดเบียนเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ตัวร้อนเดี๋ยวก็เป็นไข้เดี๋ยวก็เป็นหวัดเดี๋ยวก็ไม่สบาย เดี๋ยวก็เดือดร้อนโดยสรุปนะเพราะมันเบียดเบียนกันอยู่เนืองๆสรุปว่าแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะมันอาพาธโดยตัวของมันเองหมดเลยอวัยวะส่วนไหนที่มันป่วยไม่เป็นบ้างอาพาธไม่ได้บ้าง ไม่มีทุกแห่งนี่พร้อมที่จะ อาพาธทั้งหมดโดยที่สุดมันสมองในกะโหลกศีรษะเนี่ยนะที่มันมีกะโหลกหุ้มอยู่นะมันยังป่วยเลย ตอนที่ไปอยู่เชียงใหม่ใหม่ๆ หมอก็บอกว่าเออท่านต้องไปฉีดยาวัคซีนหน่อยนะเขาว่างั้น ป้องกันโรค สมองอักเสบญี่ปุ่นบีเขาว่างั้น แล้วก็มีคนตายไม่ใช่น้อยเพราะเพราะโรคสมองอักเสบญี่ปุ่นบีตัวเนี้ยนะก็แสดงว่าสมองที่มันมีอะไรหุ้มอยู่ขนาดนั้นใช่ไหมก็ยังอักเสบบางคนเนี่ยเป็นฝีที่มันสมองเนี่ยนะก็โดยที่สุดสิ่งเหล่านี้ก็ยังป่วยยังไข้เส้นเลือดในสมองมันยังแตกเลยนะ ทุกแห่งมันอาพาธหมดเลย มันเบียดเบียนได้หมดเลย แล้วก็แต่ละแห่งเนี่ยมีความลำบากหมดเลยคือที่ลำบากเนี่ยเพราะอะไรนะมันใช้งานมากแต่ละแห่งแต่ละแห่งในร่างกายนะ น้ำตาหนึ่งคนที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยวันหนึ่งเกือบลิตรนะ ที่มันดูดคือระบบน้ำในร่างกายนี่มันมีการดูดซึมดูดซึมดูดซึมใช่ไหมซึมแล้วดูดซึมแล้วดูดซึมแล้วดูดเนี่ยนะน้ำตาเนี่ยที่มันไหลทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะ วันละเกือบลิตร น้ำเลือดที่หัวใจมันปั๊มนะปึ๊บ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 สูบฉีดไปทั่วเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยลิตรนะว่างั้นเถอะที่มันบีบดูดซึมดูดซึมดูดซึม มีห้าลิตรแต่ว่าเขาถือปริมาณที่ว่ามันผ่าผ่านตรงนั้นหนึ่งครั้งเนี่ยก็ก็เก็บจำนวนเอาไว้ เพราะมันแต่ละแห่งนี่มันมีความลำบากนะมีตาก็ลำบากดู มีลำบากก็ลำบากหูมีหูก็โอ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงดังๆก็เดือดร้อนอีกมีจมูกก็ลำบากหายใจ ลำบากมีฟันก็ลำบากแปรงฟันมีลิ้นก็ลำบากหารสมาให้ มีศีรษะก็ลำบากแบกศีรษะนะของเรานี่ต้องเอาวันๆหนึ่งเอาหัวตั้งเนี่ยนะ น้ำหัวนะของเรากี่กิโลดี ก็คิดดูนะต้องยกมันตลอดด้วยนะเอียงก็ไม่ได้พับก็ไม่ได้นะต้องยกมันไปเนี่ยนะยกมันตั้งอยู่นั่นแหละคือสรุปว่าลำบากมากในการ บริหาร ดังนั้นก็ทุกคนก็ให้มันนอนอยู่อิริยาบถเดียว ก็ลำบากอีกนั่นแหละนะนะบอกว่าถ้ากดทับตรงไหนมากตรงนั้นจะเน่า คือสรุปว่าถึงจะบริหารยังไงมันก็อยู่ด้วยความ ลำบากอยู่ด้วยความลำบากร่างกายของเราเนี่ยมันต้องทุกแห่งเนี่ยมันต้องมีการไหลเวียนอยู่ตลอดถ้าที่ใดไม่ไหลเวียนที่นั่นคือพร้อมจะเน่า พร้อมที่จะเน่าเพราะแม้กระทั่งอย่างปากของเราเนี่ยสมมติถ้าใครไม่ดื่มน้ำเนี่ยไม่ยอมอะไรเลยเนี่ยนะอมปากไว้เฉยๆแล้วพูดมาครั้งหนึ่งนี่กลิ่นแรงมาก มันก็ต้องมีการดื่มน้ำมีการบ้วนปากจะต้องมีอะไรประจำไว้ตลอด สรุปว่าในทุกส่วนของร่างกายนี่ลำบากมากในการตัวมันเองก็ลำบากแล้วก็ใครที่มาเป็นผู้ดูแลรักษาก็ ลำบากเนี่ยนะรักษาตัวเองก็ลำบาก แล้วก็ทนได้ยาก ที่เห็นเห็นเลยก็คือเป็นที่ตั้งอาศัยของทุกขทุกข์เป็นที่อาศัยของวิปริณามทุกข์และตัวเขาเองก็เป็น สังขารทุกข์แล้วก็ไม่มีตัวความสุขที่อยู่ในนั้นอย่าง แท้จริงไม่มีความสุขอยู่แท้จริง อันที่ตลอดร้อยปีที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะไปจนถึงวันตายเนี่ยก็มีแต่ความเบียดเบียนมีแต่ลำบากมีแต่ทนยากยากที่จะทนแล้วก็เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์แล้วก็หาความสุขที่แท้จริงหาไม่เจอเลย หาไม่เจอเลย เคยศึกษาประวัติศาสตร์บางอย่าง เช่นอย่างไปอยู่เชียงรายนี่ก็มานึกถึงว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยนะเมื่อหลายๆร้อยปีนี่มีสมัยเชียงแสน สมัยเชียงแสนเนี่ยนะสังขารทั้งหลายก็นึกถึงโอ้สมัยเชียงแสนมีพญาเมงรายที่ที่เอาเมืองมาสร้างที่เมือง เชียงใหม่เนี่ยนะแล้วก็คนในสมัยนั้นบ้านเมืองเจริญเคยเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะตั้งแต่สมัยอะไรนะ สมัยโยนกนครสมัยอะไรของเขาอ่ะ ในสมัยเหล่านั้นตอนนี้มีอะไรเหลือบ้าง มีอะไรเหลือแล้วเหลือแต่ซากอิฐซากดินซากหินซากทรายที่มีอยู่บ้าง พอมีอยู่บ้างก็มีอยู่ เท่านั้นเองแต่ว่าโดยรวมแล้วสังขารทั้งหลายไม่เหลือเลยนะแล้วพูดถึงว่ากองทุกข์ที่เคยมีในสมัยนั้นนี่เหลืออะไรบ้าง ก็เหลือแต่ซากอิฐที่มันเป็นดินเผาสรุปว่าไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ นิดเดียว สัตว์และสังขารที่มีอยู่ในสมัยนั้นนะ ไม่มีเหลือแล้วทุกอย่างนี้จบสิ้นหมดสิ้นไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวแล้วของเราทั้งหลายนะอย่างสมัยอยุธยาก็ไม่เหลือใช่ไหมแล้วรัตนโกสินทร์ล่ะ ก็คงจากแนวเดียวกันแต่จะอีกเท่าไหร่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะสรุปว่าสังขารทั้งหลาย เป็นอย่างนี้แหละก็ไม่ได้มีความจีรังยั่งยืนไม่ได้มั่นคงถาวรอันนี้อนัตตาบ้างนะอันหนึ่งเพราะเหตุที่ความใช้อำนาจบังคับย่อมไม่มีแก่ใครๆในฐานะสามเหล่านี้ว่า สังขารที่เกิดแล้วจงอย่าถึงความตั้งอยู่เลยที่ถึงความตั้งอยู่แล้วก็อย่าแก่เลยที่ถึงความแก่แล้วก็อย่าแตกดับเลยอันนี้ชื่อว่าว่างเปล่าจากการที่ใช้อำนาจบังคับนั่นแหละไม่มีใครมีอำนาจจริงๆเลยนะไปสั่งว่าไอ้ที่เกิดมาแล้วอย่าตั้งนะ และไอ้ที่ตั้งอยู่ก็อย่าแก่ไอ้ที่แก่แล้วก็อย่าตาย ใครมีอำนาจจริงๆนะในชีวิตของเราเนี่ยเอออย่าเกิดเลยนะ เอาเกิดแล้วก็อย่าตั้งอยู่ในวัฏฏะนะไอ้ที่ตั้งอยู่แล้วก็อย่าแก่นะไอ้ที่แก่แล้วอย่าตายเลยนะ คุมอะไรไม่ได้สักอย่างเดียวเลยนะ ดูแลอะไรก็ไม่ได้ไม่มีอำนาจอย่างแท้จริงอำนาจที่พอจะเป็นได้ตอนนี้นะ เออเนี่ยลืมตา หูก็ขยับหูก็ไม่ได้นะ สมมติว่าอ่ะพูดอ่ะ หายใจหรือขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะส่วนที่พอจะมีอำนาจเหมือนก็คือส่วนตรงที่เป็นเกี่ยวกับจิตตชรูป ที่ยังพอดูว่าเหมือนมีอำนาจอยู่บ้าง แต่ขณะนั้นถ้าปัจจัยอื่นๆวิบัติก็แย่เอาเอาตัวไม่รอดแต่ว่ารวมๆแล้วไม่มีใครมีอำนาจอย่างพงกหัวลุกขึ้นยืนเดินนั่งนอนนี้ส่วนของจิตตชรูปที่มันเป็นไปได้ เพราะปัจจัยหลายๆตัวแต่ส่วนกรรมชรูปก็ไม่มีอำนาจอะไรเลยตาที่ฝ้าฟางก็จงใสจงใสก็ไม่ได้ใช่ไหม ความเจ็บไข้เป็นต้นอื่นๆก็ไม่มีอำนาจไม่มีใครมีอำนาจในสิ่งเหล่านี้อย่างมากก็หาเหตุหาปัจจัยมาช่วย